เป็นหมู่ข่อย
ก็วันนี้เป็นวันขึ้นบ้านใหม่ของพี่เขียวนะครับ ทุกคนนะฮะพี่เขียวก็เป็น FC ลุงพลป้าแตนเนาะนะฮะหลายท่านก็คงจะเคยได้ยินชื่อพี่เขียวเนาะนะครับ ติดตามเป็น FC ลุงพลมาตั้งแต่วันแรกๆนะฮะ
ดูแล
ตอนนี้พี่เขียวก็ มาอยู่เมืองไทยนะฮะหลังจากที่ก่อนหน้านั้นไปอยู่ที่ประเทศฟินแลนด์นะหลายสิบปีเนาะนะครับ เพิ่งจะกลับมาเมืองไทยนะฮะ
บ่เป็นหยัง ไปหลังบ้านน่ะ
อาหารการกินก็เป็นแบบง่ายๆนะทุกคนนะครับ นะเป็นการอุดหนุนนะฮะผลิตภัณฑ์ของแม่ค้า YouTube เราเองนะครับ
กลับคืนในเอ้ยแน่
นะมีเห็ดนะครับ
ให้คอยแน่
เห็ดจากแม่บุญถินนะ
ขึ้นมาให้คอยแน่
ฮะ
ขึ้นมาชก
แล้วก็มีปลาส้มของยาฮันนี่นะครับ
เงินจะได้แบบมีคนละมาหลายๆ
นะแม่ครัวก็มีแม่ดาแกงไก่นะฮะแม่ดาทำแกงไก่ นะฮะแม่บุญถิน
ย่างหน่อยก็จะได้แบบว่า
นึ่งเห็ดนะฮะยาฮันนี่ก็นึ่งปลาส้มนะฮะ
หลายๆคนแน่จะได้
นะง่ายๆแบบนี้นี่เองนะทุกคนนะฮะแล้วก็พิธีขึ้นบ้านใหม่นะที่ผ่านไปเมื่อเช้านี้นะฮะหลายท่าน
ครั้งแรก อายุ 57 เพิ่งมีบ้านน้องเขา
ที่เห็นในไลฟ์สดก็นะคงจะเห็นแล้วนะฮะว่าเป็นพิธีแบบเรียบๆง่ายๆนะครับมี YouTube นะฮะที่พวกเราอยู่ตรงนี้นะมาร่วมงานนะครับ
มอง
ประมาณ
จ้า
7-8 คนนะครับผม
กับบ้านผ่อน
แล้วก็มีคุณยายอุ่นเนาะนะครับ มาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะในงานนะครับผม
แต่ว่าเพิ่งอายุ 57 มีบ้านเมืองไทยนะแม่จนเขาว่าเยนนี่มาทำไมเว้ย FC
พี่เขียวเดี๋ยวคุยหน่อยไปอยู่ฟินแลนด์นานเท่าไหร่กี่ปียังไง
ฮะ โอ้28 ปีละ
28 ปีนะฮะไปอยู่ฟินแลนด์ 28 ปี
มีแต่ลูกผลิตแต่ลูก
มีลูกกี่คนอยู่ฟินแลนด์นะ
ห้า
<laughs> เพิ่งรู้เลยนะฮะ
ก็บอกแล้วไงผลิตแต่ลูกไม่ได้ผลิตเงิน รวยแต่ลูก
โอ้
เหมือนเสือเหมือนคนบ้านนอกเนาะ
ไปอยู่ฟินแลนด์28 ปีมีลูก5 คนแปลว่าคนโตก็ 28เลยอ๋อ
28 เพราะว่าพี่ไปพศ94นะคลอด พี่ไป35 3คลอดลูก3 34มั้งพศบ้านเรา
อืม
35
พศ35
ตอนนี้มันอะไรก็ไม่รู้จ้นหลง
โอ ปีนี้มัน65มันก็30 ปีแล้วดิ
อ้าว
แปลว่าไป37หรือเปล่า
ยะ ประมาณนั้นแหละพี่ไปอายุ27ตอนนี้พี่57สงสัยย่างอ่ะเนาะ
ก็30 ปีนั่นแหละถูกแล้ว
เพราะมันเยอะจัดไง มันนานเกินไปจนพี่งง
<laughs> ถูกแล้วถูกแล้วนะฮะไปอยู่ฟินแลนด์
พี่ไปอายุ 27เนาะตอนนี้ 57จ้ะ
ตอนนี้57 ก็ไปอยู่แล้วเกือบ30 ปีนั่นแหละ
ลูกชายคนโตพี่28 นี่ท้องอีก 9 เดือนเนาะ
ถูกแล้วถ้าอย่างนั้น อืม
28ย่าง
อืม
29
ครับ ไปอยู่ฟินแลนด์มานะฮะเกือบ 30 ปี
พี่ไม่ได้รวยพี่ไปแบบเขาเรียกอะไรมีแต่ท้องมีแต่ท้องมีแต่ท้องเพราะพี่รอผู้หญิง
อืม อ๋อ
ไม่ใช่ว่าอยากมีเยอะนะรอผู้หญิง
อ่า อ๋อ
หัวโบราณหน่อยไง
อ่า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 
อยากได้ผู้หญิงจะชั่วจะจนอะไรมันก็เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่
อืม อยากได้ลูกสาวไว้เลี้ยงดูตัวเองยามแก่ชราตามโบราณเขาว่าไว้เนาะ
จ้าจ้า จ้า
แล้ว
คนแรกผู้ชายไปอยู่ฟินแลนด์เนาะคนที่สองก็ผู้ชาย
เออ อืม อ่า
คนที่สามก็ผู้ชาย
อ่า
คนที่สี่ก็ผู้ชาย
อ่า
คนที่ห้าถึงใช่
โอ้
แต่ว่ามีแฟนก็ไม่ได้ว่าเหมือน สามแฟนแต่งงานเนาะ
อืม
คนละคนคนละคน
อืม
แต่บอกเลยว่ามีแฟนโชคดีแฟนดี
ครับ
แต่ไม่ค่อยไม่รวยหาเช้ากินค่ำ
ครับ อืม คือไม่ใช่คนมีฐานะ
จ้า
ก็เป็นคนทำงานทั่วไปนะครับผม
จ้า
ลุงฟ้านั่นน่ะ
ทำงานช็อปธรรมดานี่แหละ
ครับ
แต่คน
อ่าพี่เขียวก็หมดแล้วเห็ดน่ะ
สุดท้ายนี่ ทำอะไรทำเป็นหัวหน้างานก่อสร้างคอนโด
คือบอกมาให้พี่เขียว
โฟร์แมน
อืม
อืมโฟร์แมนคุมก่อสร้างคอนโดอ๋อ
แม่น จ้าจ้า แต่โชคดีมีแต่คนใจดี
แล้ว แล้วพี่เขียวมาอยู่เนี่ยคิดว่าตอนแรกเลยที่ตัดสินใจมาเพราะอะไรครับ
เออที่หาดใหญ่ ลืมเบิ่งว่าเห็ดหมด
ก็ติดตามลุงไงไม่ได้ตั้งใจหรอกทุกอย่างมัน
ครับ ครับ
เขาเรียกอะไรบังเอิญทุกอย่าง
อืม
วางแผนว่าตั้งนานเลยจะไปอยู่เมืองไทยตอนแก่เนาะ
อืม
เอ๊ะแต่ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนเนาะเพราะบ้านเกิดพี่มันในเมืองไง
อืมอืม
ในตัวจังหวัด
จังหวัดอะไรฮะ
ฟังพี่เขียวนะ
กาฬสินธุ์
อ๋อพื้นเพเป็นคนอำเภอเมืองกาฬสินธุ์
แต่ทีนี้มันเต็มไง เออแล้วพี่ก็ไม่มีปัญญาซื้อที่เนาะ
ครับ
มันแพง
อายุกาฬสินธุ์นี้เนาะไม่ได้ไก่เนาะ
อืม
จ้า มันแพงยายเขาบ่มีเงิน
โอ้ยุกตัวเมืองกาฬสินธุ์
อืม
คอยเลี้ยงแต่ลูก
ติ
ครับ
ลูกห่างคนเนาะเงินเดือนผัวคนเดียวเนาะ
อืมอืมอืม
เออ
ออกมาก็หมดออกมาก็หมดเวลาจะมาเที่ยวเมืองไทยก็ยืมกู้ธนาคารก็
อืม อืม
แต่ละเดือนเนาะ
ครับ
กลับไปก็เหมือนเดิม
ขอบคุณนะคะแอนนวลจันทร์นะคะแม่สีดีมกินข้าวกับยังคือเป็นแต่แซ่บแท
เงินเดือนก็ แล้วทีนี้เงินจะซื้อที่ไหนล่ะที่ดิน
้หลายอย่างอยู่ค่ะแอนนวล
อืมอืม
แล้วทีนี้พี่มีลูกพี่แล้วไม่หวัง
แกงไก่แม่ถือกันหนึ่งเฮ็ด
ครับ
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
ลูกที่ฟินแลนด์มันเยอะพี่ก็เลยไม่จำเป็นต้องมีบ้านที่นี่ก็ได้
ครับ
ขอบคุณค่ะคุณเมย์ปกตินวลไม่เล่นของข้าว
บังเอิญน้องชายไหมยาย เสื้อมีไหมเสื้อตระกูลพ่อ
เที่ยว จันทบุรีนะคะเห็นเพื่อนๆไปเคยได้ยิน
น้องสาวอายุ 15 เป็นเนาะ 7 ปี
ที่วัดหนองโมนะคะ
เป็นสั้นๆเลย เมื่อสิหยิกลงหยิกลงสิละยาย
โอ้
บ่เข้าใจว่าโลกคำสาปเป็นหยังนี่คอยก็
ที่ไปกราบพระ
อืม
ครับผม
บางทีก็ใส่
บุรี
ระบายเนาะ
3
อืม
เสียใจว่าเอ๊ะตระกูลเขาเป็นอิหยัง
ก็เป็นคำสาปแบบนั้นแหละเนาะ
ฐานะก็บ่ได้รวยแล้วยังมาเจอพิการอีก
สวัสดีค่ะคุณกิ่ง
อัมพฤกษ์อีก
อืมครับ
พี่ก็เลยได้แต่ร้องไห้มั่งพูดไปบางที
ครับ
ระบายทีไรร้องไห้เนาะ
ครับ
แบบว่า มันไม่เคยอายุ57บ่เคยบ้านก็บ่มีจำความได้กับเศร้าตลอด
ขอบคุณเช่นกันค่ะ เอากินข้าวอีกสักก่อนกินข้าวให้มัน
อืม
ว่า
อิ่มสักก่อนหนึ่งเฮ็ดเขายังอยู่หนึ่ง
คือตอนเนี้ยพี่เขียวมาอยู่เนี่ยก็คือมาอยู่กับน้องชายนะครับ
มันเลี้ยงน้องโดยเฉพาะเฉยๆเพราะว่าใครก็รับไม่ได้ไงพี่น้องก็ไม่เอาเขียวมึงมาเลี้ยงเอาเอง
ครับ ครับ อืม อืม อืม
พี่ก็บอกรอก่อนอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั้นเดี๋ยว พี่บอกรอให้ลูกสาวพี่คนเล็กโตก่อน
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
อืม
จะ
ขอบคุณค่ะแอดนวลขอให้ถูกเด้อ
คนนั้นก็เร่งพี่
อืม
มาเอามาเอากูบ่เลี้ยง จะลูกคนเล็กพี่อายุ16เองอาคิดเลย
อืม
เพราะพี่เป็นคนทิ้งไม่ลง
ครับ
ไม่รู้จิตใจพี่มันเป็นอะไรก็ไม่รู้
ครับ
ใจไม่แข็งเหมือนพี่สาว
อืมอืมอืมคือเขาคนอื่นเขาตัดน้องได้แต่เรารู้สึกว่ามันคือสาย
พวก จ้า ใช่ใช่
ตัดได้
เลือด
ใช่
คือพี่น้องของเราเนาะ
ตัดได้คือ
ครับ
พี่เป็นคนใจ
เขาส่งที่การมาและแม่
ปากร้ายใจดีพูดง่าย
ครับครับ
บ่มีเขานะ แม่สุดาเขา
พี
ขอให้เฮงเฮงเฮงนะ
่
ได้
พี่คนโตแกแก่แล้วไงเ
คะวันนี้ใครจะได้ตัวด
อืมอืมี
พราะพี่
ๆนะคะก็แบ่งกันเด้อจ้
คิดดูพี่อายุ 57
ยายเรา
า
แล้วพี่จะขนาดไหนอะ
ให้สหาบ้านเขา
นี้นะคะโชคดีกัน
อืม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 
แล้วทีนี้ลูกหลานมันก็โตเท่าพี่นะ
ทั้ง ทุกท่านนะคะ
ครับ
แต่ทีนี้ลูกหลานเขาก็
จ้าขอบคุณค่ะแอดนวล
มีผัวเนาะต่างคนต่างทำมาหากินนะ
ต่างมีครอบครัวเป็นของตัวเองไปหมด
แต่ทีนี้พี่ใจไม่แข็งพอ
อาจารย์โยก็เว้า แม่บอกส่งมาขึ้นแบบนั้น
อืมครับ
เขาก็บอกเอาไปสงเคราะห์อะไรพี่ทำไม่ลง
มันจะฟันได้ขึ้นว่าเลย เอาขึ้นไปที่
อืมอืมเราก็อยากดูแลน้องด้วยตัวเอง
จ้าเพราะว่า
มาบุรี
เท่าที่เราจะสามารถทำได้เนาะ
ใช่ เขาก็จะอยู่กับเราไม่นานเนาะ
อุโต
ครับ
พี่ก็กลัวไม่สบายใจไง
กันนอนกับน้ำตาไหลจะ
ครับ
ถ้าเขาไป
ไประบายให้อาจารย์ฟัง
โดยเราไม่เลี้ยงเงี้ย
ครับ
กลัวเสียใจทีหลัง
อาจารย์นั่นเลยยาย
ใช่ถูกถูกถูก
น้องกับพี่การมาผัดไม่ได้มอง
เพราะว่าพี่อุ้มเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กไงคาน
อ
อยู่ว่ะ
สามคนือ่ะพเนจรตั้งแต่เด็ก
ม
ยันเป็นมาไม่ได้อันเว้ากันเท่านั้นแล้ว
ตอนเด็กๆเขานึกว่าพี่เป็นขอทาน
ส่วน
อืม
พี่เลี้ยงน้องเนาะ
แม่ หายใจก็มา
ตามหาแม่แม่ก็เป็นคนทำมาหากินเนาะ
มาเน้นมา ด้วย
โตขึ้นมาก็ยังมาเลี้ยงอีกดูสิ
เรา
บางทีพี่เสียใจเนาะ
เอาพี่เขียวได้บ้านเลขที่แล้วบอก
ยังเดี๋ยว
ยังไม่ได้นะคะแอนนวลเขาว่าจะเอาไปลุ้นรางวัล
แจ๋ว <laughs>
อ๋อจะไปลุ้นรางวัลวันนี้อ๋อวันนี้วันที่16 แล้วเนาะ
ยังไม่ได้ค่ะ
เดี๋ยวแจ๋วก็จะแยกมาอยู่
ยังไม่ได้นะคะ
จะให้แม่ก็
FC อย่าเพิ่งเอาไปถ่าย <laughs>
เอาอายุไปก่อน57
อ๋อ57ไปก่อนค่ะอายุ57นะคะ
เอาอายุพี่เขียวไปก่อน
ฝัน
เอ๊ะ57นี่พศเกิดอะไรพี่เขียว
เดี๋ยวโชคดีกันหมดทุกคนแหละ
ที่อ่านคอมเมนต์แล้ว
พศเกิดอะไร 08 บ่
5 พ.
ตอบด้วยค่ะ
ศ. 2508
2508เอ้ยเลขสวยนะเลข8อ่ะเสือชอบ
พี่ก็ซื้อมาตลอดละ
ยังไม่ได้
พี่ก็
ออกมั่งยัง 08
นะคะพี่เขียวยังไม่มีบ้านเลขที่ค่ะ
ถูกแล้วไง 4 ใบ
ออกมาแล้ว
นวล
งวดที่
แต่นามสกุลแต่อายุ
เออใช่
เสือ
57
อันหน้าต่อมาเนาะ
อ๋อ
เออเออ
พี่ถูก 4ใบ
57
เออจำได้จำได้จำ
อายุนะคะ
จะไปซื้อเตียง
ได้จำได้
อายุพี่เขียว
ให้น้องพอดี
อ๋อ
นะคะแต่บ้านเลขที่ยังไม่ออกนะคะยังไม่ได้นะคะ
16,000 ไป โมะเตียงพอดี
อืม
เดือนพองวดที่แล้วก็09ถูกใบเดียว
อืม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 
เชื่อไหมมาอยู่นี่พี่ไม่เคยสงสัยโฉลก
อืม
ไม่เคยถูกหวยเลย อยู่ๆมาถูกถัดจากเสือมาแล้วงวดเมื่อกี้4 ใบเนาะ
อืม อืม
508 ก็พศตัวเองนั่นแหละไม่รู้จะซื้ออะไร
ครับ อืม ครับ
แล้วทีนี้พอเมื่อกี้ก็หาซื้อ08เหมือนเดิมเขาเลยบอกมี09เอาไหมเออลองเอาสักใบมันก็เลยถูกใบเดียว
อืม อืม
แต่พูดถึงหายากนะต่อเนื่องกันพี่ถือว่าพี่ สงสัยโฉลก ฝันเห็นแต่งู
โอ้ยเนาะ
อืม
ตอนแรกงูเล็กๆเนาะ เหมือนงูขาวๆจั๊วะเลย
อืม
เล็กๆพี่ก็นั่งตีเป็นศูนย์ <laughs> เพราะแผ่แม่เบี้ยพี่ก็ศูนย์ แต่สรุปแล้วพี่ก็เข้าทางตัวเองอะไรเกิด08
ครับ ครับ
ก็เลยเอา08 09
ด้านหลังก็จะเป็น ห้องนอนของน้องชายนะครับ
เอาของลุงไป
เป็นครัวเป็นห้องน้ำนะครับผม
<laughs>
นะตรงนี้คือส่วนห้องนอนของพี่เขียวนะฮะ
200 ไลค์
แล้วก็ระเบียงด้านหน้านะสามารถมองเห็นองค์ปู่ได้เลยนะทุกคนครับ
ขอบคุณนะคะสำหรับคลิป
นี่ก็คือตัวบ้านของพี่เขียวนะครับผมนะฮะ นะถ้าใครจำได้ตรงนี้ก็คือบ้านหลังเดิมของYouTube นะฮะชื่อ Vios Channel นั่นเองนะฮะขวามือก็เป็นบ้านของพี่รองพี่ระวานซ้ายมือก็เป็นบ้านของ ซาลีน่าหนูนานะครับผมนะแล้วก็เอามา ต่อเติมเนาะนะฮะต่อเติมใหม่นะครับผมนะครับ นะอย่างพี่เสือบอกไปนะฮะนั่งอยู่ที่หน้าบ้านพี่เขียวนั้นจะมองเห็นองค์ปู่เลยนะครับผมนะฮะ
คุณตาเขาก็คงจะมา
เดี๋ยวแม่ดาจะไปส่งยายอุ่นบ่
ค่ะเดี๋ยวจะไปส่งคุณยายอุ่นก่อน
แล้วเมื่อเช้าก็ไปรับมา
ค่ะ
อ๋อครับผมนะฮะก็ขอร่วมอวยพรให้
มาเราก็จะไปส่งคุณยายแล้ว กับข้าวเราก็จะเอาไปกิน
พี่เขียวนะฮะ
ตลาดนะคะ
อยู่เย็นเป็นสุขเนาะนะฮะมีความสุขความเจริญนะฮะในบ้านหลังน้อยน่ารักน่ารักหลังนี้นะครับผมนะฮะ
จะลดลงได้อยู่